สวัสดีค่ะ นักเรียนม หนึ่ง ของคุณครูสุทธิดานะคะ ขณะที่คุณครูอัดอยู่นี้บ้านคุณครูฝนตกหนักมากเสียงดังด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าพวกเราได้ยินเสียงฝนไหมเอ่ย เอาล่ะ จากคาบที่แล้วคุณครูให้การบ้านนะคะ แบบฝึกทักษะที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เรื่องการจำแนกจำนวนเต็มข้อสองใช่ไหมคะ โจทย์ว่าจงหาจำนวนเต็มที่ถูกต้องจากจำนวน และเงื่อนไขที่กำหนดนะคะ ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่ง จำนวนห้าจำนวนต่อจากหนึ่งนะคะ หนึ่งเราก็เป็นตัวนำเนาะ หนึ่งเป็นตัวนำ แล้วเราก็บวกเพิ่มทีละห้า จากหนึ่งก็เป็นอะไรคะ หก หกก็เป็นอะไร สิบห้า เอ้ย สิบเอ็ด หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าเป็นสิบหก สิบหกบวกห้า เป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกห้า เป็นยี่สิบหก นะคะ ข้อนี้ใครถูกบ้างเอ่ย น่าจะถูกหมด เพราะครูเฉลยแล้ว เอามาดูข้อต่อไปกันเลย ข้อต่อไปข้อสอง จำนวนห้าจำนวนต่อจากสิบสี่ โดยลดลงทีละห้า ลดลงทีละห้า เราเริ่มที่อะไรเป็นหลัก สิบสี่ เนาะ เราเริ่มที่ สิบสี่ สิบสี่ ลดออกห้า สิบสี่ ก็คือ สิบสี่ ลบห้า สิบสี่ ลบห้า ได้อะไรคะ สิบสี่ ลบห้า ได้ เก้า ใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูสุทธิดาเขียนเก้าใหม่ครูยังไม่ชินกับปากกา สิบสี่ นะคะ สิบสี่ ออกห้า สิบสี่ เหลือเก้า ต่อไปลดลงทีละห้า เก้า ออกห้า เหลืออะไรคะ เหลือสี่ คราวนี้แหละน่าตกใจ เฮ้ย สี่ เอาออกห้า ทำยังไงคะ นึกไปถึงไอ้เส้นจำนวนเลย แล้วนึกไปถึงไอ้เส้นจำนวนเลย ตรงนี้คือสี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์แล้วอะไร ลบหนึ่ง ยาวไป ยาวไป ลบสอง ไปเรื่อยๆ นะคะ ทีนี้จากสี่ เด็กๆมาดูนะคะ สี่ ลดมาทีละห้า มาลดพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า สี่ ลดมาห้า จะเป็นอะไรคะ เป็นอะไรเอ่ย เป็นลบหนึ่ง อ่า เป็นลบหนึ่ง ต่อไป ลบหนึ่ง ลดทีละห้า ลบหนึ่งแล้วอะไร ลบสอง ลบสาม ลบสี่ ลบห้า ลบอะไรคะ ลบหกมาลดไปเรื่อยๆ ลบยิ่งมากค่ายิ่งน้อยค่าลดก็คือการเพิ่มจำนวนเต็มลบมันคือค่าลด ต่อไปลบหก ลดทีละห้า ชูมือห้า ชูมือห้าเห็นไหมคะเห็นมือครูไหม ลบหก ลบเจ็ด ลบแปด ลบเก้าลบสิบลบสิบเอ็ด ลบสิบเอ็ดนะคะนั่นเอง ถูกไหมคะเด็กๆใครถูกกาถูกนะคะอย่างที่ครูบอกแล้ว ใครถูกกาถูก ใครผิด เด็กๆก็เขียน ผิดแล้วเขียนใหม่นะคะเด็กๆก็เขียนใหม่เป็นเก้า สี่ ลบหนึ่งลบหก ลบสิบเอ็ดด้วยปากกาสี แดงด้วยปากกาสีแดงนะคะอ่าต่อไปข้อต่อไปข้อสาม จำนวนห้าจำนวนต่อจากศูนย์อ่าศูนย์เป็นหลักนะศูนย์เป็นหลัก โดยลดลงทีละสี่ สมมุติเราเขียนเส้นจำนวนเขียนเส้นจำนวนนักเรียนจะเห็นได้ง่าย เริ่มที่อะไรเริ่มที่ศูนย์นะคะศูนย์เป็นหลักเริ่มที่ศูนย์เพราะนั้นลดลงลดลงแสดงว่ามาทางซ้าย ลดลงมาทางซ้าย นะคะมาทางซ้ายก็จะเป็นลบหนึ่ง ลบสอง ลบสามลบสี่ ลบห้าคราวนี้ลดทีละสี่นะคะโจทย์บอกว่าลดทีละสี่ ลดทีละสี่เพราะฉะนั้นมาดู ศูนย์ ลดทีละสี่หนึ่งสองเวลาลดนับนับนับตามช่องนะคะ สามและสี่สังเกตครูด้วยเวลาครูพาทำเวลาลดลดตามช่องนะคะเพราะฉะนั้นจากศูนย์ลดมาสี่ก็จะได้เป็นอะไรคะ ลบสี่นั่นเองอ่าเพราะฉะนั้นจำนวนถัดไปคือ ลบสี่ จำนวนถัดไปคือลบสี่ คราวนี้ลดทีละสี่อย่างที่ครูบอกแล้วว่าชูมือมาเท่าไหร่คะ สี่นิ้วนะชูมือมาสี่นิ้วนับลดลงไปลบสี่แล้วอะไรคะลบห้าลบหกลบเจ็ดลบแปดตรงนี้เขียนเป็นลบแปด ลบยิ่งมากค่ายิ่งน้อยการลดก็คือค่าการเพิ่มของจำนวนเต็มลบ นะคะต่อไปลบแปดแล้วลดทีละสี่ชูมือมาสี่ ลบเก้าลบสิบลบสิบเอ็ดลบสิบสองเด็กๆคะเขียนลบสิบสองต่อเลยค่ะ ลบสิบสองชูมือมาสี่ ลบสิบสามลบสิบสี่ลบสิบห้าลบสิบหกเริ่มสนุกแล้วละสิ ลบสิบหกแล้วชูมือมาสี่ลบสิบเจ็ดลบสิบแปดลบสิบเก้าลบยี่สิบนะคะ ได้ครบแล้ว ถูกไหมเอ่ยถูกไหมเอ่ย ใครถูกทำยังไงคะ กาถูกตามกติกา ใครผิดกาผิดแล้วเขียนใหม่ด้วย ปากกาสีแดง เขียนแก้ไข นะคะต่อไปข้อสี่ จำนวนห้าจำนวน ต่อจากห้าโดยเพิ่มทีละสามถ้าเพิ่มละก็ง่ายเชียวเพิ่มทีละสามต่อจากห้าเขียนห้าไว้เป็นหลัก ห้าเพิ่มก็คือบวกห้าบวกสามได้ แปดเขียนจุลภาคแปด แปดบวกสาม แปดเก้าสิบสิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ดบวกสามสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ สิบสี่บวกสามสิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสามสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ข้อนี้ง่าย น่าจะถูกนะคะใครถูกกาถูกแบบนี้ โอเคข้อต่อไปข้อ ห้าจำนวนห้าจำนวนนับต่อจากสี่โดยเพิ่มทีละหกเอาสี่เป็นหลัก สี่เป็นหลักเพิ่มทีละหก สี่บวกหกได้อะไรคะ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่าเก่งมาก พานับใหม่เลยกรณีคนไม่คล่องเนาะ หกเอ่อสิบบวกหก สิบบวกหกง่ายสิบบวกหกเป็น สิบหกนะคะเรานับเพิ่ม สิบหกบวกหก สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองอ่ายี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหกยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดอ่ายี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหกยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามสิบสี่ สองข้อนี้น่าจะถูกแบบรัวๆเลยนะคะ ต่อไปข้อหก ข้อหกเฉลยแล้วในคาบที่แล้วนะคะไม่น่าผิดสิบสาม สิบเจ็ด โทษทีลบสิบสามลบสิบเจ็ด ลบยี่สิบเอ็ดลบยี่สิบห้าลบยี่สิบเก้าลบสามสิบสามนับอะไรคะข้อหก นับลดนะคะนับลด เริ่มจากลบสิบสามก็เป็นลบสิบสาม ลดทีละสี่ได้ลบสิบเจ็ด ลดทีละสี่ได้ลบยี่สิบเอ็ด เด็กๆสังเกตไหมคะว่า มันลด แต่เราก็ บวกใช่ไหมคะเราใช้การบวกแต่เราเขียนจำนวนเต็มลบเข้าไปข้างหน้า พอลบยี่สิบเอ็ดบวกสี่ก็เป็นลบยี่สิบห้า พอลบยี่สิบห้าบวกสี่เป็นลบยี่สิบเก้า ลบยี่สิบเก้าบวกสี่เป็นลบสามสิบสาม นะสังเกตนะคะเด็กๆเอาละข้อนี้ น่าจะถูกหมดแล้วแหละทุกคน ต่อไปมาดูข้อเจ็ด มาดูข้อเจ็ด จำนวนห้าจำนวนต่อจากลบยี่สิบเอ็ด มีลบยี่สิบเอ็ดเป็นหลัก ลบยี่สิบเอ็ด โดยนับ โดยเพิ่มทีละห้า โอ้ อันนี้เพิ่มนะคะ ไม่ใช่ลด ทำยังไงเอ่ย เขียนเป็นเส้นจำนวนจะง่าย เขียนเป็นเส้นจำนวนจะง่าย เอาอะไรเป็นหลักคะ ลบยี่สิบเอ็ดเป็นหลักถูกต้องนะคะ ก็จะเป็นลบยี่สิบเอ็ด เพิ่มต้องมาทางขวา เพราะนั้นเราต้องเขียนมาทางขวา ลบยี่สิบ ลบสิบเก้า ลบสิบแปด ลบสิบ ลบสิบเจ็ด ลบสิบหก ลบสิบห้า อ่า ไม่ชัด สิบแปด ลบสิบเจ็ด ลบสิบหก อ่ะ โอเค ตัวที่เป็นหลักคือลบยี่สิบเอ็ด นับเพิ่มทีละห้า เพิ่มทีละห้าแสดงว่าไปทางขวา อย่างที่บอกแล้วเส้นจำนวนทางขวาจะมากกว่าทางซ้าย เพราะฉะนั้นทางขวาจะเป็นตัวที่เพิ่ม ทางซ้ายจะเป็นตัวที่ลดนะคะ นับเพิ่มทีละห้า ห้าช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า เพราะฉะนั้น ตัวถัดไปก็คือลบอะไรคะ ลบสิบหกนั่นเอง ลบสิบหก สังเกตสองตัวเลขนี้ ยี่สิบเอ็ด ไปเป็นสิบหก แสดงว่าเราเอา ยี่สิบเอ็ด ทำอะไรคะ ลบห้า ใช่ไหม เอา ยี่สิบเอ็ด ลบห้า แต่เติมเครื่องหมายลบนะคะ ยี่สิบเอ็ด ลบห้า ก็จะเป็นอะไร เป็นสิบหก นะคะ เป็นสิบหก แล้วก็เติมเครื่องหมายลบนั่นเอง ง่ายๆ ต่อไปพอได้เทคนิคแล้วต่อไปทำยังไง เอา สิบหก ทำอะไรต่อคะ สิบหก ลบอะไรคะ ลบห้า สิบหก ลบห้า ได้อะไร สิบเอ็ด ก็เขียนอะไรคะ ลบข้างหน้า ลบสิบเอ็ด สิบเอ็ด ลบห้า ได้อะไรคะ หก อ่า ก็จะเขียนลบหกข้างหน้า หก ลบห้า ได้อะไรคะ หนึ่ง อ่า ก็เป็นลบหนึ่งข้างหน้า คราวนี้ คราวนี้ต้องใช้เส้นจำนวนช่วย คราวนี้ต้องใช้เส้นจำนวนช่วย เริ่มต้นที่ลบหนึ่ง นะคะ นับเพิ่มไปทีละห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า เขียนให้เตลิด ลบหนึ่งแล้วทางขวามือของลบหนึ่งเป็นอะไรคะ เด็กๆจำได้ไหมเส้นจำนวน ลบหนึ่งทางขวามือของลบหนึ่งคือ ศูนย์ ต่อไปคือ หนึ่ง ต่อไป สอง สาม และ สี่ ห้า นับเพิ่มทีละห้า นับเพิ่มทีละห้า นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงกับเลขอะไรคะ เลขสี่นั่นเอง เพราะฉะนั้นถัดจากลบหนึ่งก็คือ สี่ ถูกไหมคะเด็กๆข้อนี้ ใครถูกกาถูกนะคะ ใครผิดแก้ไข ด้วยปากกาสีแดง เพราะฉะนั้นในข้อนี้ก็จะได้ ถัดจากลบยี่สิบเอ็ดก็จะได้เป็นลบสิบหก ลบสิบเอ็ด ลบหก ลบหนึ่ง และสี่ นะคะ ต่อไปข้อแปด จำนวนห้าจำนวน ต่อจากลบแปดโดยลดลงทีละสอง พอมาถึงเจ็ดข้อแล้ว บอกว่าคุณครูขอหยุดวิดีโอก่อน ขอแก้อีกสามข้อที่เหลือก่อน จะได้ถูกบ้างนะคะ จัดไปพวกเรานะคะ เพื่อให้ความเข้าใจ อ่ะ ข้อแปด จำนวนห้าจำนวน ต่อจากลบแปด เอาเราเขียนลบแปดก่อนเป็นตัวหลัก อ่า ลบแปดเป็นตัวหลัก ลบแปดเป็นตัวหลัก ลดทีละสอง ลดทีละสอง เมื่อกี้บอกแล้วว่า จำนวนเต็มลบ พอลดก็คือการทำอะไรคะ บวกเพิ่มนะคะ แปด บวกสอง แปด เก้า สิบ แต่เราใส่เป็นลบสิบ ลบสิบจะลดลงจากลบแปด ลบยิ่งมากค่ายิ่งน้อย ค่ายิ่งลด ลบยิ่งมากค่ายิ่งลด ต่อไป สิบ ก็เป็นไงคะ บวกสองเป็น สิบสอง แล้วใส่อะไร ลบ สิบสอง บวกสอง เป็น สิบสี่ แล้วใส่อะไร ลบ สิบสี่ บวกสอง เป็น สิบหก แล้วก็ใส่ลบ สิบหก บวกสอง เป็น สิบแปด แล้วใส่ลบ ง่ายๆ ต่อไปข้อเก้า จำนวนห้าจำนวน ต่อจากลบสิบห้า อ่า ลบสิบห้า เขียนไว้เป็นหลัก โดยลดลงทีละสาม เหมือนข้อแปด สิบห้า บวกสาม เป็นอะไรคะ เป็นสิบแปด แต่ใส่อะไรคะ ลบ สิบแปด บวกสาม สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด แต่ใส่ลบ ยี่สิบเอ็ด บวกสาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ แต่ใส่ลบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด แต่ใส่ลบ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบ แต่ใส่ลบนะคะ ถูกไหมคะข้อนี้ นี่เป็นการลดของจำนวนเต็มลบนะคะ เด็กๆทำไปด้วย ดูวิดีโอแล้วศึกษาแล้วสังเกตด้วยนะคะ วันนี้เราอาจจะผิดแต่วันต่อไปเราจะไม่ผิดอีกแล้ว โอเคนะ ต่อไปข้อสุดท้ายจำนวนห้าจำนวนต่อจากลบหกเขียนลบหกโดยลดลงทีละหกโอ้ว้าว เหมือนกัน เหมือนกันเลยแปด เก้า สิบนะคะ เอาหกมาบวกกับหก หกบวกหกเป็นสิบสองแต่ใส่อะไร ลบ สิบสองบวกหกเป็นสิบแปดแต่ใส่อะไร ลบ สิบแปดบวกหกเป็นสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่พอเริ่มมากแล้วต้องใช้นิ้วมือช่วยยี่สิบสี่บวกหก ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบแต่ใส่อะไรอย่าลืม อย่าลืม ถ้าไม่เขียนเครื่องหมายลบความหมายผิดเพี้ยนนะคะ ลบสามสิบกับสามสิบต่างกันนะคะสามสิบเหมือนมีเงินสามสิบบาท แต่ลบสามสิบเหมือนไปติดหนี้เขา เพราะฉะนั้นคนละอย่างกัน เด็กๆอย่าลืมนะคะสามสิบบวกหกเป็นสามสิบหกติดอะไรด้วย ติดลบด้วยไว้ที่ปลายนวม ถูกไหมคะ ถูกกาถูก เป็นยังไงคะเด็กๆสิบข้อ ได้คะแนนเท่าไหร่ ใส่คะแนนลงไปด้วย สมมุติสิบเต็มสิบนะคะ เธอใส่ลงไป แบบนี้นะคะ เอาละคุณครูเฉลยแบบฝึกทักษะที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เรื่องการจำแนกจำนวนเต็ม สองข้อเรียบร้อยแล้วนะคะ พวกเราจะต้องทำมาให้เรียบร้อยเพื่อส่งครูในวันที่เราเจอกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ